ก็ถึงกับขำนะครับ ถ้า เห็น เอ็น จี วี นะครับ และก็วัน วันหนึ่งนะครับ ผมจะนำรถตัวนี้เข้าสนามนะครับ ผมเชื่ออย่างยิ่งนะครับว่า วันนั้น กลุ่มที่มองข้าง เอ็น จี วี ก็จะขำไม่ออกนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับสำหรับ ผู้ที่ประกอบการ ตั้งแต่ภาครัฐจนถึงประชาชนนะครับที่ มองไม่เห็นคุณค่าของเรื่อง เอ็น จี วี นะครับ จริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีคุณค่านะครับอยู่ที่การผสมผสานแล้วเกิดความลงตัวนะครับ เอ็น จี วี นั้นสังคมโลกนั้น มองว่าติด เอ็น จี วี แล้วกำลังตกนะครับ เอ็น จี วี Development นะครับทำแล้วแรงม้าบวกกับผู้บริโภคทุกรายนะครับ ไม่เว้นแม้แต่รายเดียวนะครับ ซึ่ง ก็ ยังถูกสังคมนั้นประณามนะครับว่า ทำได้ไม่จริงเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะครับก็ เราคงต้องต่อสู้กันนะครับเฮียครับเราคงต้องต่อสู้กันเพื่อให้สังคมนั้นรับรู้ว่าเฮ้ยที่เองเข้าใจเนี่ยนะเองไม่ได้ทำการบ้าน
ครับ
เข้าใจผิดนะครับ
มันไม่ส่วนหนึ่งผมว่ามันเกิดจากที่ว่า
อ่า ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตรงไปก่อน
ตรงครับตรงครับ
เกิดจากที่ว่าคนมันไม่มั่นใจไง เพราะว่าภาครัฐหรืออะไรนะเขาก็สนับสนุนเรื่องคือถ้าติดแก๊สเบนซินไปเลยมันจบ
อ่า ครับ
อ่าอะไรเงี้ยคือคำพูดง่ายๆอ่ะติดแก๊สเบนซินไปเลยมันจบเงี้ยแต่ว่ามันไม่มีใครมาเสนออย่างจริงๆจังๆเลยว่าเฮ้ยอะไรมันดูแลง่ายกว่าวะอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ฮะ จริงๆแล้วในระบบ
อ่าหลังจากติดตั้งแล้วอ่ะ
ฮะฮะ จริงๆแล้วในระบบ เอ็น จี วี Diesel นั้นนะครับ ตัวผมเองก็ยอมรับนะครับว่า สังคมของ กลุ่มของผู้ประกอบการ เอ็น จี วี นั้นนะครับ ติดตั้งแล้วไม่เกิดความมาตรฐานติดตั้งไปแล้วไม่ประหยัดก็ทำให้ ลูกค้าส่วนหนึ่งเกิดการเข็ดหลาบนะครับเพราะว่าการติดตั้งแล้วไม่แปรผันนะครับ ทำให้ ตรงครับตรงครับ ทำให้ หลังติดตั้งไปแล้วต้องเช้าโกเย็นแก้นะครับ เดือนจูนกันหลายครั้งนะครับทำให้ ผู้บริโภคนั้นไม่เกิดความเชื่อมั่นนะครับ ก็ ผมคงต้องให้ ยึดนะครับว่าคำว่ามืออาชีพนั้น เป็นเรื่องสำคัญนะครับว่า คนที่มีประสบการณ์ยาวนานและทำกันมาต่อเนื่องนะครับ เอ็น จี วี Development นะครับเป็น บริษัทเดียวก็ว่าได้นะครับที่ไม่รับติดตั้งรถเบนซินนะครับ และก็ไม่ติดตั้งรถที่ไม่ใช่ common rail นะครับ ก็ถือได้ว่าเราชัดเจนนะครับเราถ้าเราเทคโนโลยีไม่สูงก็คงไม่กล้าบอกนะครับว่าเราติดตั้ง เฉพาะ common rail เท่านั้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็น Euro ไฟว์ Euro หก นะครับเรายิ่งปรารถนานะครับ ยิ่งฉลาดยิ่งดีนะครับในการแต่งงานควบคู่กันนะครับ เป็น ดี เอ็น เอ เดียวกันนะครับ ในระบบ tfc นั้น จ่ายเชื้อเพลิงด้วยการล็อกพิกัดก่อน ยิงนะครับก่อนเหนี่ยวไกนะครับ ฉะนั้นความแม่นยำนั้นจึงมีสูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงรับรองผลได้ว่ารถทุกคันเราติดแล้วนะครับกล้าบอกได้ว่าไม่มีการลองผิดลองถูกหรือ set up อะไรกันใหม่นะครับเหมือนจับวางนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ใน system นี้นะครับ เป็นรุ่น Eco หกแปด นะครับ ซึ่ง ซึ่งเป็นรุ่นรุ่นเล็กสุดนะครับเน้นในเรื่องของความประหยัดนะครับไม่มีการจุดแต่งใดๆนะครับ ติดแล้วก็คือจบเลยเปรียบเสมือนกับ เราใช้โทรศัพท์รุ่นอาม่านะครับซึ่งโทรได้ทั่วทุกภูมิภาคในโลกนี้นะครับแต่ว่าไม่สามารถจะ Facebook ได้ ไลน์ ได้อะไรได้นะครับถ้าท่านไม่ได้ไปคิดในเรื่องนั้นก็ คงไม่ต้องห่วงอะไรติดไปเพื่อความประหยัดนะครับ
รถทำเงิน
ครับรถทำเงินนะครับไม่เน้นในเรื่องของ performance นะครับ
ทำเงิน
ครับตอนนี้ใกล้จะถึงร้านแล้ว เอ่อให้ท่านตัดสินใจนะครับว่าจ่ายหรือไม่จ่ายครับ
<laughs> อ่าเตรียมตังค์มาเรียบร้อยแล้ว <laughs> เดี๋ยวใช้ไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวไอ้ตัวสี่ประตูผมเนี่ยเดี๋ยว
อ่ะ <laughs> จ่ายนะครับ อ่ะ อ่ะ จะมาติดด้วยใช่ไหมครับ
<laughs> เพราะว่ามันตัวสองพันสองแรนเจอร์อยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับก็นี่คือความยืนคำยืนยันจากลูกค้าท่านนี้นะครับจากจังหวัด กาญจนบุรีนะครับท่านทำธุรกิจเกี่ยวกับ เรื่องปุ๋ยนะครับปุ๋ยเขาเรียกปุ๋ยอินทรีย์ใช่ไหมครับ
อ๋อผมทำไออาหารวัว
อาหารวัวนะครับ
อาหารวัวแล้วก็บรรทุกเนี่ยคืออย่างเงี้ยเราบรรทุกสามตันไง
อาหารวัว อ่า สามตันนะครับ
คือร้อยลูกไปส่ง
ครับอาหารวัวนะครับก็ แฟนคลับ เอ็น จี วี Development นะครับกว่าล้านรายนะครับ
ครับ
ก็ฝากไปด้วยนะครับถ้า ท่านต้องการใช้อาหารวัวนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับเบอร์โทรขอเบอร์โทรหน่อยสิครับ
เบอร์โทรของผมแล้วผมอยู่อยู่กาญจนบุรีนะ
อ่า ครับ
เบอร์โทรศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้านะครับ
ห้าห้าศูนย์
ห้าห้าศูนย์นะครับ
แปดเก้าสามเก้า
แปดเก้าสามเก้านะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับ แฟนคลับ เอ็น จี วี Development นะครับธุรกิจตรงกันก็น่าจะจับมือกันได้นะครับ สำหรับวันนี้เรา